เอาเรามาฟังเรื่อง
ครับ
Case Study กัน
ครับ
ลูกเป็นลูกพระราช นักเรียนอนุบาลฝันในฝัน วิทยามาตลอด ขึ้นไตเติ้ลอย่างนี้มันน่า จะฝัน case study ให้ฟังนะ
ครับ
มันชื่นใจ ได้เปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมถ่ายทอดสัญญาณเสียงโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน ที่จังหวัดยะลา
อ๋อ
พ่อของลูกละโลกเมื่ออายุ39ปี
อ๋อ
แม่ของลูกละโลกเมื่ออายุ56ปี
อ๋อ
พ่อกับแม่อยู่ชายแดนภาคใต้
ครับ
แต่งงานกันมาเมื่อพ่ออายุ20ปี ทั้งๆที่แม่ก็ไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะแต่ง แต่ก็ไม่อยากขัดใจพ่อแม่ และไม่อยากใช้ชีวิตคู่เลย แต่แล้วก็มีลูกด้วยกัน5คน
ครับ โอ้ย
งง
ไม่ตั้งใจ
พ่อเริ่มสร้างฐานะ เพราะพ่อเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีและขยันจึงทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจนคู่แข่งอิจฉา
อ๋อ
จึงว่าจ้าง มือปืนมายิงพ่อ
ว้าว
ประมาณเที่ยงคืน หลังจากกลับจากงานเลี้ยง
โอ้ ครับ
แม่เปิดประตูออกมาเจอคุณพ่อถูกยิงเสียชีวิตทันที
อ๋อ
แต่คุณแม่บอกพวกเราว่า อย่าไปเอาเรื่องเอาราวเขาเลย ให้อโหสิกรรมเขาเถิด
ครับ
นึกว่าเห็นแก่พ่อกันแล้วกัน
ครับ
แม่เป็นคนอดทน หลังจากพ่อเสียชีวิตแล้ว จากชีวิตแม่บ้านก็ต้องเริ่ม มาทำธุรกิจต่อจากพ่อ แม่ญาติจะบอกว่า แม่ทำไม่ได้หรอกใครขายกิจการ แต่แม่ก็ไม่ยอม แพ้เลยสู้จนกระทั่งกิจการดำเนินไปด้วยดี
ครับ
พร้อมกับเลี้ยงลูกไปด้วย5 คน แม่ชอบพาลูกไปวัดแถวบ้านเกือบทุกอาทิตย์ และชอบทำบุญทุกชนิด แม่มีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่ง ตกทอดมาจากยายก็คือ สามารถสื่อสารกับกายละเอียด
อ๋อ
ที่เขาบอกเขาคือเจ้าแม่
อ๋อ
โดยใช้ตะกร้านี้ได้จากคุณยายซึ่งเป็นแม่ของแม่
ครับ
และในบรรดาลูกของยายนะแม่เป็นผู้สามารถใช้ตะกร้านี้ได้คนเดียว
อ๋อ
ตะกร้านี้จะมีผ้าคลุม
ครับ
และมีปากกาเสียบอยู่ที่ปลายตะกร้า
อ๋อ
เวลาจะถามคำถามทุกชนิดเนี่ย ก็จะ แม่ก็จะเอามือจับตะกร้า ตะกร้าก็จะ เขียนเองเลยเขียนในกระดาษเป็นภาษาไทย
โอ้ โอ้
สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องแม่นยำ
โอ้
และตอบคำถามได้ทุกคำถาม น่าแปลกทีเดียว
โอ้
แต่แม่ก็ไม่ได้เปิด รับเป็นทางการ ก็ จะถามให้กับ ลูกๆแล้วก็ญาติ
ครับ
ผู้ใกล้ชิดหรือผู้ ที่รักกันเท่านั้นแหละ บางทีก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูแม่
ครับ
ตัวอย่างลูกเคยถามกับตะกร้า อันนี้หมายคนถามมานะ
ครับ
หลังจากคุณแม่เสียชีวิตแล้วเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ลูกเคยถามกับตะกร้าเพราะอยากจะรู้ว่าเจ้าแม่จะตอบอย่างไรเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย
อ้าว เออ
เจ้าแม่ก็ตอบว่า วัดนี้ดี
ว้า
หลวงพ่อวัดนี้ดี
ว้าว
อุ้ยอาย
ครับ
แหมเจ้าแม่พูดเงี้ยเขิน
ครับ
สร้างพระธรรมกายนี้ ดี
โอ้
บางทีก็ถามเจ้าแม่ว่า บอลโลกใครจะชนะ
อ้าว
แต่ว่าลูกไม่เคยเล่นนะเจ้าคะ
อ๋อ
เจ้าแม่ตอบถูกหมดเลย
โอ้
งวดหน้า ต่อมาปี 38แม่บอกลูกว่า
ครับ
เจ้าแม่ บอกว่าปีนี้ระวังอาจจะถึงชีวิต
โอ้
พอเดือนเมษาปี38คือปีเดียวกับที่แม่บอกช่วงตรุษจีน ลูกก็ขับรถพาแม่และน้องๆไปเที่ยวที่จังหวัดตรัง เกิดอุบัติเหตุ แม่เสียชีวิตทันที
โอ้
ลูกรู้สึกเสียใจมากเพราะลูกเป็นคนขับ
อ๋อ
นี่ตรงตามที่เจ้าแม่บอก
ครับ
ตัวลูกก็เลยเข้าวัดพระธรรมกายอย่างจริงจังปี 38ก่อนหน้านี้มีน้องสาวมาวัด
ครับ ครับ
พระธรรมกายตั้งแต่ปี 29น้องได้ชักชวนให้มาวัดตลอดแต่รู้สึกว่าอยู่ไกล
ครับ
ปัจจุบันน้องสาวมาเป็นอุบาสิกา
ครับ
ปี38ทราบข่าวการสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ก็เลยลุยสร้างบารมีเต็มที่
ครับ
จากนั้น ก็สร้างบุญเงินใหญ่เลย น้องสาว เป็นกำลังใจให้จัดรถพาคนมาวัด ทั้งที่ตัวลูกเองก็ยังไม่เคยมาวัดเลยก็จัดมา1 คันรถบัส
โอ้สาธุ
มาถึงวัดก็แปลกใจ เพราะว่า เคยเห็นองค์พระในโบสถ์และหลวงพ่อวัดปากน้ำทองคำในสมาธิ
โอ้
ช่วงตัดสินใจว่าจะจัดรถมาวัดดีไหม พอกลับไปจึงสร้างพระธรรมกายประจำตัวอีก100 องค์
สาธุ
แล้วก็ชวนพี่น้องทำอีก100 องค์
สาธุ
ชวนหมู่ญาติทำอีกมากกว่า500 องค์
สาธุ
แล้วก็ทำบุญลุยกันมาเลย เสาเข็มสภา10 ต้น
สาธุ
นี่ทั้งครอบครัวนะจ๊ะ
ครับ
ทั้งครอบครัวสร้างสภาธรรมกายสากลมากกว่า 1M
สาธุ
ทั้งครอบครัวสร้างองค์พระแกนกลางมากกว่า 4M
สาธุ
เป็นประธานงานบุญวันคุ้มครองโลก 5M
สาธุ
ประธานฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ 5M
สาธุ
ประธานลานธรรมรอบมหาธรรมกายเจดีย์ 8M
สา
นี่ทำทั้งครอบครัว
ธุ
แล้วก็บูชาธรรมหลวงพ่อหนึ่งในงานโยมแม่จุรี 2M
สาธุ
นี่ทั้งครอบครัวบูชาธรรมหลวงพ่อเป็นการส่วนตัว 1M
สาธุ
ทั้งครอบครัวสร้างเป็นประธานสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี 7M
สาธุ
งานวิหารคุณยาย 2M
สาธุ
กฐินพระราช 2.5M
สาธุ
งานองค์พระและลานธรรมของพระสังฆาธิการ 1.5M
สาธุ
เป็นประธานมาฆบูชากฐินทุกปีอย่างน้อยงานละ 1M
สาธุ
เป็นประธานและจัดรถมาทุกงานบุญใหญ่
สาธุ
จัดรถมาทุกอาทิตย์ต่อเนื่องหลายเดือนจากใต้สุด
สาธุ
เพื่อหลวงพ่อ ตั้งใจแล้วทุ่มเทในทุกโครงการหลวงพ่อให้สำเร็จเพื่อปลดกังวลพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ
สาธุ
ลูกกราบขออนุญาตหลวงพ่อถามหลวงพ่อว่า คุณพ่อคุณแม่ตายแล้วไปไหนตอนนี้อยู่ที่ไหนเพราะเหตุใดต้องตายแบบนี้
ครับ
ถามกันมาเป็นชุดเลยแหละ ก็ต้องฝันในฝันกันไป
ครับ
ฝันกันไปเลย
ครับ
แหมดีจัง เนี่ยทำไปเรื่อยนะ
ครับ
เป็น MM แล้วก็มันก็มีอารมณ์ฝัน
ครับ ครับ
ท่านโดนยิงอะเนาะหน้าบ้าน
ครับ
เมื่ออายุ39เราจะสังเกตได้ว่าผู้ที่อายุสั้นเนี่ย จะต้องเป็นกรรมปาณาติบาต
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ปาณาติบาต ไม่ฆ่ามนุษย์ก็ฆ่าสัตว์ ไม่ว่าจะฆ่าสัตว์ เลี้ยงชีพรับประทาน หรืออะไรก็แล้วแต่ ถือเป็นปาณาติบาต
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะมีเหตุผลว่าจะเอามาเลี้ยงครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่ มันคนละเรื่องกัน
ครับ
วิบากกรรมกับส่วนวิบากกรรม ท่าน ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ พอโดนจริงก็เจ็บปวดนะ แล้วก็หมดสติวูบไปเลย หลุดออกมา เห็นตัวเอง เห็นร่างตัวเองเห็นหมู่ญาติเห็นทุกคนนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ เห็นคนทำร้ายด้วย
ครับ
ก็หงุดหงิดนะ
โอ้
แต่มันก็ทำอะไรเขาไม่ได้
ครับ
ก็อยู่7 วันวนเวียนอยู่7 วันก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่า ไม่มีความรู้เรื่องปรโลกอะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไร มันก็เคว้งคว้างนะ7 วันนั้นแหละ
ครับ
ตายด้วยอาการอย่างนี้จะเคว้งคว้าง แล้วก็จะเป็นทุกๆรายที่ ไม่ได้มีความรู้เรื่องปรโลกเนี่ยจะเคว้งคว้าง สับสนหงุดหงิดไม่รู้จะทำอะไร นั่งนั่งยืนยืนเดินเดินเดินเข้าเดินออกคุยกับใครก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ครับ
นึกถึงใครได้กับไปตรงนั้น วนเวียนกันไป เขาคุยในบ้านก็ไม่มีใครรู้เรื่อง ไปที่ทำงานก็ไม่รู้เรื่อง พอครบ7 วันเอาแล้ว ยมทูตมาแล้ว
ครับ
คงจำได้
จำได้ครับ
อยากลังสีแดงผิวดำมันนะ
สีแดง
พาไปยมโลกนู่น ไปดู บุญบาป
ครับ
ที่ตัวได้ทำเอาไว้ ก็ มีภาพตอนหนุ่มๆนะเคยเลี้ยงหมูนะ
อ๋อ
แล้วก็เคยฆ่าหมู
ครับ
เอามารับประทานบางเอามาทำอะไรต่ออะไรอย่างนั้น
ครับ
แต่ท่านเป็นคนขยันนะเป็นคนดีมีความกตัญญู รู้คุณคน
ครับ
จิตใจงาม แต่ก็ไปคิดว่าไอ้ฆ่าสัตว์มารับประทานหรืออะไรต่างๆมันจะเป็นบาปเป็นกรรมกัน
ครับ
เหมือนชาวบ้านทั่วไป ชาวชนบทที่ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว บางทีชาวเมืองก็เป็นนะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะชาวชนบท คือไม่ค่อยจะรู้เรื่องกัน
ครับ
ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ย
ครับ
กับกรรมในอดีต อดีตชาติก็ปาณาติบาต
อ๋อ
ก็ฆ่าคนด้วยเหตุผลอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ฆ่าจ้างวานฆ่าคู่แข่งนั่นแหละ
ครับ
การค้ามันก็เป็น วิบากกรรมติดมา
อ๋อ
กรรมปัจจุบันเนี่ยที่ฆ่าหมู
ครับ
มันทำให้เปิดช่องให้กรรมในอดีตได้ช่อง
ครับ
ที่ทำปาณาติบาตเหล่านี้เนี่ย จึงไปยมโลก ไปใช้กรรมอยู่ในยมโลกอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
ช่วงสั้นๆหัวจะเป็นหมู ตัวจะเป็นคน
อ๋อ
จะโดนเจ้าหน้าที่ก็เอามีดแทงคอเชือดเฉือนจนตาย
อ๋อ
ตายแล้วเกิดตายแล้วเป็นงั้นเรื่อยมาเลย แต่เป็นอยู่ช่วงสั้นๆตอนหลังลูกเมียทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
ครับ
แล้วก็ทำทุกๆบุญเลย ยิ่งทำบุญสร้างพระมหาธรรมกายจีสร้างองค์พระสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
บุญใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ย จึงพ้นกรรมจากยมโลก
อ๋อ
แล้วก็ถูกนำไปส่งสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา
สาธุ
ไปเป็นกุมภัณฑ์
ครับ
มีวิมานเป็นทอง แต่ก็ มีเศษกรรมปาณาติบาตนั่นแหละ
ครับ
ต้องมาทำหน้าที่ผลัดลงมาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก
อ๋อ
มาลุยก็มั่ง
ครับ
จะเป็นช่วงๆ แต่ก็สบายกว่าเดิมเยอะแล้ว ตอนนี้เพราะได้รับบุญไปเรื่อยๆลูกก็ลุยสร้างบุญเหลือเกิน
ครับ ครับ
จนกระทั่งพ่อเนี่ยเกือบจะ หมดอารมณ์เป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้ถึงจะเป็นกุมภัณฑ์ก็เป็นกุมภัณฑ์หล่อ
อ่า
ยกเว้นลงไปในยมโลกไปทำหน้าที่จึงจะ
ครับ
ดูดุดันหน่อย
ครับ
ห้าวหาญ แต่ถ้ารู้สึกจะเริ่มจะหมดอารมณ์จะ
ครับอ๋อ
ไม่ค่อยอยากจะเป็นเท่าไหร่ก็คือ เริ่มจะทำไปงั้นๆเพราะลูกเล่นลุยสร้างบุญส่งบุญ
ครับ ครับ
นั่งสมาธิก็ส่งกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่ พ่อจะไปมีอารมณ์เป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกได้ไง
ครับ
มันก็เริ่มจะหมดอารมณ์กันไปเรื่อยๆ เพราะนั้นดีขึ้นเยอะแล้ว
ครับ
นะจ๊ะ ดีขึ้นเยอะแล้วลูกเอ้ย
ครับ
ส่วนแม่ ละโลกมาอายุ56 ปี ของท่านนี่เป็นคน ใจบุญใจดีนะ
ครับ
จิตใจงามงาม สั่งสมบุญไปตามกำลังตามภาษาของท่าน พอประสบอุบัติเหตุเหมือนหลับ
อ๋อ
ที่อุบัติเหตุทันที
ครับ
แต่ลูกสาวที่ขับรถเป็นสารถีนั่นไม่ได้มีกรรมลงนะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นคนทำให้แม่ตายแม่หมดบุญพอดี
อ๋อ
หมดอายุไข
ครับ
ตายแล้วก็ หลับ แล้วก็ไปตื่นกลางวิมานทองบนชั้นดาวดึง
สาธุ
ส์ เพราะใจดีใจบุญสั่งสมบุญ
ครับ
นี่ยังมีลูกๆยังมีเชื้อสายบุญโอ้ยใจงามทุกคนเลย
อ๋อ ครับ
ใจสู้อยู่ยะลานะมานั่งธรรมะกัน
ครับ
โอ้โหครูไม่ใหญ่เห็นแล้วซึ้ง
ครับ
ซึ้งแล้วยังไม่พอขนลุกทุกครั้งที่เห็น
ครับ
มาได้ยังไงหนทางมันยาวไกลเหลือเกิน
ไกลครับ
อย่างนี้ดุสิตบุรีก็ใกล้เข้ามาแล้วแหละ
สาธุ
ใกล้แค่เอื้อมแต่ไม่ให้ไปตอนนี้
ครับ
หมายความว่า ไปแน่ๆ
ครับ
ไปอยู่ตรงนั้น แต่ยังไม่ใช่ไปตอนนี้
ครับ
เพราะว่าทางไกลจากยะลามาไกลเหมือนใกล้
ครับ
แต่คนใกล้ๆเนี่ยใกล้เหมือนไกล
ครับ
ไอ้นี่ก็คงห่างไกล
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีวิมานทองบนชั้นดาวดึงส์หลับเหมือนตื่นตื่นจากหลับ
ดึก ครับ
กลางวิมาน
โอ้
เพราะบุญกุศลที่แม่ทำ
ครับ
แล้วตอนหลังลูกลุยบุญหน้าเข้าไปอีกโอ้โหตอนนี้นี่ บุญสะบันหันแหลกทุกบุญที่ทำส่งกันไปเนี่ย แม่ได้รับปลื้มอกปลื้มใจทั้งพ่อทั้งแม่ชื่นอกชื่นใจ
ครับ
แต่วิบากก็ต่างกัน เพราะนั้นแม่อยู่บนดาวดึงส์ทีนี้วิบากกรรมอะไรทำให้ละโลกอายุ56ปี
ครับ
ก็นั่นแหละปาณาติบาต
อ๋อ
จากชาติในอดีตที่เป็นชาวบ้านแล้วก็ ฆ่าเป็ดฆ่าไก่กินกันไปทำอย่างนั้น เป็นเหตุให้อายุสั้นนี่ยืนขึ้นมาแล้วนะ
อ๋อ
56นี่ยืนแล้ว
ครับ
แต่ว่าหมดบุญ วิบากเศษกรรมมันมา ตัดรอน
ครับ
ทำให้อายุสั้น แล้วบุญนี้ได้ตลอดเลย
โอ้
แล้วโดยเฉพาะลูกอุบาสิกานี่
อืม
ส่งบุญถี่เหลือเกิน
ครับ
จนกระทั่งไม่ค่อยมีช่องว่างอะไรเลยเนี่ย
ครับ
พ่อกับแม่ได้รับกันตลอดเลยเนี่ยทั้งเทพบุตรเทพธิดา แม่ดีจังเลยอนุโมทนาด้วยนะลูกนะ
สาธุ
ที่เราก็มาดูว่าทำไมตะกร้านั้น
อ่า ใช่ครับ
ที่มีผ้าคลุม
ครับ
มีปากกาเสียบ
อ๋อ
พอแม่จับ ขีดเขียนบนกระดาษเป็นภาษาไทยได้
ครับ
น่าศึกษานะตรงนี้
ใช่ครับ
ยายทำได้ก่อน ยายแล้วก็มาแม่แม่แล้วก็มาลูก
ครับ
ลูกพระราชที่ส่งเรื่องมานี่แหละ
ครับ
ที่แทง ทายบอลโลกแต่ไม่ได้แทงบอลโลก
ถ่ายบอลครับ
แค่ทาย
ครับ
คือ ยายก็เป็นคนใจดีนะใจบุญ ก็ไปทำบุญเนี่ย ตามแบบจีน
ครับ
ไปตามศาลเจ้าไปอะไรต่ออะไรกัน ไปทำอย่างนั้น จนกระทั่ง หัวหน้าภูมิเทวา เป็นคนจีนนะ
อ๋อ
รู้สึกรัก
ครับ
เอ็นดู
โอ้
ก็เลยสั่ง ลูกน้อง เป็นภูมิเทวาผู้หญิง
ครับ
แต่งชุดขาวเหมือนจีนซึ่ง เคยเป็น ญาติกันมาก่อนในอดีตชาติกับยาย
โอ้ โอ้
และก็เคยเกื้อกูลกัน
ครับ
มาอยู่ คือบุญปัจจุบันของยาย
ครับ
แม่ของแม่ ไปถูกอกถูกใจเขา ทำไปถูกหลักวิชาท่าไหน หัวหน้าภูมิเทวา ที่เขตนั่นแหละ
ครับ
ที่อยู่ตรงศาลตรงนั้นแหละสั่งลูกน้องมาตามทันไหมเนี่ย
ทันครับ
ทันนะ แล้วก็พอดีลูกน้องที่เป็นเทพธิดาเนี่ยที่มาอยู่ด้วยเนี่ย เป็นภูมิเทวา
ครับ
ผู้หญิง ก็เคยเป็นญาติและเคยเกื้อกูลกัน
ครับ
ก็มีความรักใคร่ผูกพัน แต่ก็ มันก็ถูกมั่งผิดมั่งนะ
ครับ
ก็ไม่ใช่ถูกหมดทุกครั้งนะ อันนี้ว่าตามฝันในฝันนะแต่ในนี้ก็เขียนมาว่ามันถูกทุกครั้ง
ครับ
ก็เอาเหอะ อันนี้ฝันในฝันก็ว่าไปอย่าง
ครับ
เขียนมานี่ก็อย่างหนึ่ง
ครับ
ก็ถูกบ้างผิดบ้างนะลูกนะ มันก็ถูกบ้างผิดบ้างนั่นแหละ ส่วนมากจะถูกเกี่ยวกับ เรื่องอดีตกับปัจจุบัน
ครับ
อนาคตก็ถูกบ้าง โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องแม่นั่นแหละ เพราะว่าเทพธิดาที่อยู่ด้วยเนี่ยภูมิเทวาเนี่ย แวบไปถามหัวหน้าเขต
อ๋อ
หัวหน้าเขตก็มีบัญชี
อ๋อ
ว่าแม่จะตายวันนั้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้ที่นั่นที่นี่
อ๋อ ครับ
อย่างนั้นน่ะ
ครับ
พวกนี้ก็แวบได้แวบ
อ๋อครับ
แม่มันน่าเอาไปช่วยบอกข้อสอบนะ
ครับ
หรือบอกหวย
ครับ
แต่ทำไม่ได้หรอกมันตามกำลังบุญ
ครับ
แต่ถ้าไม่ต้องเสี่ยงซื้อหุ้นดิ
งา
เดี๋ยวก็จะหาว่าโฆษณาหุ้นแลนด์อีก
ครับ
ไม่ได้โฆษณาหุ้นแลนด์ยูคอมหรือว่า
ครับ
สว่างเอ็กซ์พอร์ตอะไรไม่ได้โฆษณานะ
ครับ
อันนั้นเอาไปลงทุนเขาท่าดีเหมือนกันนะ
ครับ
ก็รายละเอียดก็อยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
ทีนี้จะทำอะไรล่ะ ก็ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้เขาก็ได้รับบุญไปเรื่อยๆแล้ว
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาจะต้องเป็นกายละเอียดเป็นภูมิเทวาอยู่ตรงนี้อีกระยะหนึ่ง
ครับ
เมื่อหมดอายุของภูมิเทวาแล้ว บุญนี้ก็จะส่งผลไปเรื่อยๆหรือถ้านั่งสมาธิ
อ๋อ
เห็นดวงใสองค์พระใส ก็แวบไปดีเลย
อ๋อ
พ่อกับแม่เหมือนกันฉัน จตุกดาวดึงนี่แหละ นั่งสมาธิ ดีๆ เห็นดวงใส องค์พระใสเดี๋ยวก็แวบไปได้เหมือน คนธรรพ์จำได้ไหมอดีตภิกษุ ในโลกมนุษย์ตายแล้วไปเป็นคนธรรพ์
ใช่ครับ
ไปฟ้อน
ไปฟ้อนครับ
ลำ
ครับ
ปงชึงปงปงชึงอยู่ที่
<laughs> ครับ
เทวสภาจำได้ไหม
จำได
แล้วก็ไป้เจอเทพธิดาคนนั้น
ครับ ครับ
ซึ่งเคยเป็นเจ้าหญิงเคยเป็นอุปถาก
ครับ
จำกันได้ปะ
จำได้
อ้าว เห็นบวชเป็นพระ นึกว่าไปไหนไหนแล้ว
เอ้า
ไงมาปงชึงปงปงชึงนี่ อาย
ครับ
เลยไปทำความเพียรแวบไปพรหมโลก
ครับ
นี่หลักการเดียวกัน
อ๋อ
หลักวิชาเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกสาวลูกชายนั่งธรรมะให้ดีนะ ไปบอก ให้ท่านนั่งสมาธิ
ครับ
ถ้าช้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะไปฝันในฝัน
ครับ
ไปบอกให้พวกนี้เขาใจร้อนกัน
ครับ สาธุ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกบุญถึงพ่อถึงแม่บอกหมดนะลูกนะแต่คุณตาคุณยายเนี่ยเอาไว้คอยว่าวันหลังนะลูกนะ
ครับ
ลูกเป็นคนขับรถทำให้แม่เสียชีวิตลูกจะมีกรรมติดตัวหรือเปล่า ไม่ได้ทำให้แม่เสียชีวิตแม่ เสียด้วยกรรมของตัวเองอย่างที่เล่าให้ฟังนะจ๊ะ น้องชายคนหนึ่ง ยังไม่มาวัดชวนสร้างองค์พระก็ทำทันที100 องค์
โอสาธุ
เอ๊ะดี
ดีครับ
ต่อมาก็มาวัดปีละครั้ง แต่ก็ทำบุญไปแล้วประมาณ 10M
โอสาธุ
น่าแปลกที่ว่าพระอาจารย์สอนเรื่องศูนย์กลางกายก็เห็นองค์พระและดวงแก้วทันที พร้อมก็บอกว่าไม่เห็นจะยากเลยนอนทำก็ยังเห็น
โอ้
ขี้เกียจนั่งชอบนอนทำสมาธิ
โอ้
มีไม่พันนี้ในห้องนี้ ไหนยกมือบอกมาซะดีๆ น้องชายฝากกราบถามหลวงพ่อว่าถ้าทำแต่บุญไม่ค่อยนั่งสมาธิจะได้บุญอย่างไรคะ
อ๋อ
จะได้ไปอยู่ดุสิตกับหลวงพ่อหรือเปล่าคะ
โอ
แล้วทำไมน้องชายเห็นองค์พระง่ายทั้งๆที่ไม่ค่อยจะได้นั่ง
้ ครับ
บุญเก่าเขาจ้า
อ๋อ
แต่ในอดีตเขาขยันนะ
อ๋อ
ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาแต่มาขี้เกียจชาตินี้แหละ
อ๋อ
ขี้เกียจนั่งแต่ที่ว่าเห็นนะก็ชัดมั่งไม่ชัดมั่งมันยังเป็นบริกรรมนิมิตอยู่
ครับ
ยังไม่ใช่พระธรรมกายนะจ๊ะ
ครับ
บางทีก็ชัดบางทีมันก็ไม่ค่อยชัดบางทีก็นึกได้บางทีก็นึกไม่ได้
ครับ
ปัจจุบันนี้กำลังประมาทกำลังชะล่าใจ แต่เป็นคนใจบุญใจดี
ครับ
อย่าขี้เกียจนั่งนะลูกนะ
ครับ
เพราะว่ามันจะไปดุสิตบุรียาก
ครับ
จะไปยากแต่อย่างน้อยก็ดาวดึงส์แหละ
ครับ
อุ้ยดาวดึงส์น่าตื่นเต้น
<laughs>
<laughs> ก็ หมดแล้วมั้ง
ครับ
ทำไมน้องสาวจึงมาเป็นเจ้าหน้าที่วัดอ๋อ เขาเกิดมาสร้างบารมี กับหมู่คณะนี่มาเป็นหน้าที่ของเขานะเขาต้องทำ
ครับ
นะครับจึงมาเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
มาเป็นผู้ให้แสงสว่าง เขาถามอีกเยอะแยะเอาไว้วันหลังก็แล้วกัน
ครับ
เยอะแยะไปหมดโอเค